Good morning Bangkok สวัสดีวันจันทร์นะคะทุกคน สวัสดีวันจันทร์ดาวอังคารเวลา หกนาฬิกาโดยประมาณ <laughs> โอ้ยสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะอ๋อ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวสิว่าผู้ซอยเป็นหยังล่ะคือสิมาหัวสะอึกสะอุยว่าซั่นว่า เอ้าบ่หัวจั่งใดเนาะ ประสาลงส่ำนั้น <laughs> ซื่อๆ ก็บ่ได้ว่าเจ้าของงามเดะล่ะ หญิง หญิงโคก หญิงวิ อีกะโหลกหมา กูก็บ่ได้ว่ากูงาม กูก็ลงให้เบิ่งซื่อๆว่า เออ กูเป็นจั่งซี้เด้อเด้อเด้อ กูก็บ่ได้เฒ่าคือมึงว่าอิหยังประมาณนี้แหม กูก็บ่ได้แบบว่า อย่างน้อยกูก็ยืนยันตัวตนว่า เออ กูก็บ่ได้เตี้ยบ่ได้ดำเด้อ บ่ได้แบบว่า ผู้ร้ายจั่งซี้แหม กูก็พอไปวัดไปวาจั่งซี้แหม กูก็บ่ได้ว่ากูงามดอก เออ แต่จั่งใดกูก็ยังมั่นใจ กูก็ยังกล้าเว้าว่า เออ กูก็ไคกว่ามึงอยู่จั่งซี้แหม หลายเติบพู้นล่ะ เด้อ ยามกูไปนั่นไปนี่ กูย่างไป อั่น วัดไปวา กูไปย่างกายคน เออ ก็แนมกูแหน่อยู่จั่งซี้นะ <laughs> เออ กูก็บ่ทันได้แต่งเต็มยศ กูก็ให้เบิ่งซื่อๆวับๆแวมๆนี่ล่ะ เออ คันอยากพ้อตัวจริงก็สิได้พ้ออยู่ดอก โอ๊ย อีควายเอ้ย นี่ล่ะสันดานมึงเนาะ ถึงเขาสิงามกว่า เขาลงมึงก็บ่ญ้องเขาดอก กูเชื่อมึงสันดานมึงมันขี้อิจฉา มันริษยา เออ อีมีปม ป๊าด สร้างมากล้าดูถูกจมูกกูแท้ จริงๆกูบ่เฮ็ดจมูกกูก็คมเดะ เออ อันพ่อกูให้มาอีหลี อันนี้กูเว้าอีหลีเดะนี่ กูบ่ได้เว้าใส่มึงเดะ ความสูงคือกัน เด้อ ครอบครัวกูมีแต่สูงยาวอาดลาด บ่ได้มอต่อคือมึง <laughs> เอาเกิบส้นย่องอั่นอีแมะมึงน่ะไปต่อกันสามมันคู่ก็บ่ได้เคิ่งแข้งกูดอก เออ ความสูงนี่กูเป็นเลิศมึงอยู่แล้ว เออ ถ้าว่าจมูกเด้อ ว่าจมูกกูใหญ่ว่าซั้น ป๊าด มึงก็ดูถูกคักเนาะ กูเฮ็ดไปเบิดเป็นเป็นแสนพู้น <laughs> เออๆๆโอเคบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง กูให้อภัยมึงเด้อ เดี๋ยวมีโอกาสกูสิไปเหลาใหม่ก่อน โอเคโอเคบ่เป็นหยัง แต่ว่าตอนนี้ ตัวจริงก็บ่ได้เป็นซั้นเดะ เออ ก็โอเคอยู่จั่งซี้นะ เอ้า มึงคือว่ามึงบ่จอบกู มึงคือรู้จักเบิด <laughs> มึงคือรู้ว่ากูหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังว่าซั้นว่า เออ มึงคือรู้ซั้น มึงคือว่ามึงบ่มาจอบกู โอ้ยอีห่าทางมึงเอ้ย อันกูก็บ่ได้ว่ากูงามดอก งามบ่งามก็ส่างเถอะว่า แต่ว่าหลักๆเด้อ กูบ่ได้ขี้ไคคอมีคือมึงเด้อ <laughs> กูกิน กูกินคอลลาเจนทุกมื้อ มึงรู้จักบ่คอลลาเจน วิตามินน่ะ มึงรู้จักบ่บำรุงผิวนั่น ป๊าดอีห่านี่ คือกล้าดูถูกจมูกกูแท้ ของเจ้าของคือจั่งจะ อั่น คือจั่งหูดังหมูนี่ คือจั่งหมูยามไปดูดรำแหม อีควายเอ้ย ว่าผู้นั้นผู้นี้เฒ่า เพิ่น กูสามสิบห้า จุ๊ย สามสิบห้ารึหกสิบห้าอีควาย แล้วเบิ่งแล้วเบิ่งบัดนี้อีแม่มึงแหม อีแม่มึงแหม ป๊าด อีห่านั่นแม่นเบิดบ่อีหมอย กะโมมหีนั่นแหม แม่นเบิดบ่ ป๊าด สู เกิดมาเนาะ เออ บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยัง เออ อีแม่อยากงาม อีแม่งามบ่ แม่งามบ่ แม่งามบ่ ว่าซั้นว่าหันซ้ายหันขวา โอ๊ย เป็นตาตีนทั่งเนาะ มึงก่อนมึงสิไปด่าแม่ อั่น คนอื่นว่าเฒ่านั่นเด้ออีสันดาน มึงไปด่าแม่มึงเด้อ เออ แล้วกูบ่รับดอก กูบ่รับ มึงสิด่าหยังก็ส่าง กูบ่รับ มึงสิว่าดะจมูกใหญ่อีเฒ่าจั่งซั้น กูบ่รับ เพราะว่ากูบ่ได้แม่น <laughs> พู้น อุ๊ย บ่แม่นมึงด่าน้องมึงบ่ ป๊าด ไปเฮ็ดมาส่ำนั้น เฮ็ดมาเฮ็ดหยัง ดังใหญ่ใหญ่เป๋เป๋พู้นน่ะ อั่น คือจั่งตือโปยก่ายพี้ แสดงว่ามึงด่าน้องมึงเดะนี่ มึงว่าอีหนองในแม่นบ่ กูบ่รับเด้อ กูบ่รับ สวยและรวยมาก